สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันอีก หนึ่งตอนนะครับ วันนี้จะพามาชมอะไรบ้าง วันนี้ผมก็จะตั้งชื่อตอนเอาไว้ว่า ดาบ ปริศนาเป็นไง ชื่อเป็นไงชื่อตอนดาบปริศนากันแล้วกันนะครับ ดาบปริศนานี่คืออะไรฮะดาบปริศนาก็คือว่า มันเป็นดาบเก่านะครับที่ ไม่รู้จะตัดสินว่ามันเป็นดาบ จากที่ไหน ดาบศิลปะแบบไหนก็ได้กันนะครับ ทีนี้มาดู นะครับ ยาด้ามกับฝักเนี่ยบูรณะมาใหม่นะฮะ โดยความเข้าใจ ของช่าง นะครับที่ช่างเนี่ย หรือสลาเนี่ยเข้าใจว่า ดาบเล่มนี้ ก็ตีความว่าเป็นดาบอุตรดิตถ์นะครับแต่ผมก็จะไม่ตีความเป็นดาบอุตรดิตถ์เนาะ ก็คือเพราะว่าผมไม่มีความรู้นะฮะ ก็แต่ผมจะให้มาดูนะครับว่า พอเขาตีความเป็นดาบอุตรดิตถ์เนี่ย ด้าม ก็จะทำสั้นแล้วก็จะใหญ่ นะฮะ วิธีการ ที่เขาจะบูรณะนะครับเพราะว่าก็ยึดตามหลัก เดิมนะครับขนบเดิมของดาบอุตรดิตถ์ก็คือว่าด้ามจะไม่ยาวมากนักแล้วก็ มีขนาดที่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ฝัก นะฮะฝักอุตรดิตถ์ก็จะ ประมาณนี้ นะตัด ประมาณนี้ นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า ฝัก กับด้ามทำมาใหม่ ตัวใบดาบเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าใช่อุตรดิตถ์หรือเปล่าก็เป็นประเด็น ทีเนี้ยถ้าไม่ใช่อุตรดิตถ์มันจะเป็นอะไรได้บ้างเอางี้ ถ้าไม่ใช่อุตรดิตถ์นะครับดูสันนะฮะ สันก็จะประมาณนี้นะ สันจั่วต่ำนะครับ ทรงดาบก็เป็นปลายไว้ นะครับ ปลายไว้ประมาณนี้นะฮะ ก็ดูกันอย่างกันกลางๆนะครับก็อย่าเพิ่งไปฟันธงไปอะไรกันมาก นะครับสันก็อย่างที่บอกเป็นสันจั่วนะครับ ดูเนื้อเหล็ก นะครับ ดูปลายดาบก็จะหักไปสักหน่อยน่าจะหักนะฮะตรงนี้ นะครับ ก็ใช้งานครับดาบเก่าใช้งานก็ต้องมีประมาณนี้ทีนี้มาดูตรงเนื้อเหล็กที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ เนื้อเหล็กเนี่ย บ่งบอกนะครับว่าเป็นดาบที่เก่า มากผ่านการขัดมา ขัดมาระดับหนึ่งนะฮะแต่ไม่ได้ขัดถ้าจนเสียผิวเหล็กมากนะครับ ก็จะเห็นความเก่านะครับ เห็นความเก่าเห็นร่องรอยสนิม อันนี้น่าจะเป็นแนวตีทบเนี่ยขึ้นตาม รอยสนิมนี่นะครับขึ้นตามสันเลยนะครับขึ้นตามสันดาบ น่าจะเป็นแนวตีทบนะครับ ก็คือถ้ามันไม่ใช่ถ้าเล่มนี้มันไม่ใช่ดาบอุตรดิตถ์นะครับ ดูจากรูปทรงก็จะตีความไปได้ก็คืออาจจะเป็นดาบ ลำพูนไหม หรืออาจจะเป็นดาบลำปาง หรืออาจจะเป็นดาบลาวนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว กันก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าก็จะมีความ แตกต่างกันบ้างนะฮะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เจาะลึกลงไปแล้วก็ ผมไม่เห็นกันนะครับผมก็เลย จะไม่ตีความกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้มาก็สภาพแบบนี้เลยนะก็มาให้ชมกันว่า มันมีดาบนะครับที่ มีลักษณะแบบนี้ นะฮะ ดูรูปทรงก็สวยนะครับเป็นปลายไว้ที่สวย นะครับแต่ว่าก็ สลาที่บูรณะเนี่ยเขาก็ตีความว่าเป็นอุตรดิตถ์ก็เลย ทำด้ามทำฝักออกมาเป็นอุตรดิตถ์นะครับแต่ผมเองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ถือว่ามันเป็นดาบที่เก่าก็แล้วกันนะฮะ ดาบเก่าเราก็ ไม่เป็นไรจะเป็นถ้าไม่ใช่อุตรดิตถ์ก็เป็นดาบลาวถ้าไม่ใช่ดาบลาวก็ดาบลำพูนดาบลำปางอะไรประมาณนั้นแต่มันเก่าแน่นอนเก่าอยู่แล้วแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นดาบเก่าก็ไม่เป็นไรผมก็เก็บได้นะฮะก็ถือว่าเป็นของเก่า นะ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับว่าบางที การตีความนะฮะ ก็อาจจะ บนพื้นฐานของข้อมูลที่เรามีณขณะนี้ณปัจจุบันนะครับก็ อาจจะมีถูกบ้างมีผิดบ้างก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรเพราะว่า เราก็ ล้วนแล้วแต่เป็นคนรุ่นหลังที่มาศึกษานะครับมาเก็บสะสม นะครับก็ ไม่อยากจะให้ไปซีเรียสอะไรกันมากตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าการตีความเนี่ยมันนำไปสู่ การไปตั้ง สนนราคาที่มันทำให้มันแพงเนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มต้องคิดหนักกันแล้วต้องมีปัญหานะฮะแต่ถ้าการตีความแล้วมันไม่ได้มีผลกับราคาอะไรต่ออะไรมากเราตีเป็นถ้าเป็นดาบเก่านะครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เล่มนี้ผมก็ได้รับการแบ่งปันมาจาก น้อง นักสะสมท่านหนึ่งนะครับก็ ก็แบ่งมาให้ในราคาที่ไม่แรงนะครับ ในราคาดาบเก่านั่นแหละนะฮะ ก็ไม่ได้ตีว่าเป็นอุตรดิตถ์อะไรนะครับ ครับผม ก็มาให้ชมกันนะว่าประมาณนี้ ดูให้ดูเนื้อเหล็กอีกทีนะฮะ ครับ ไม่ได้ขัดมากนะครับขัดแบบว่า ค่อนข้างจะถนอม เนื้อเหล็กมาทีเดียว นะ ผิวเก่าๆของเขานะครับ ทีนี้ ก็ ดูสัน เป็นไง สวยนะก็บูรณะมาด้วยสวยนะครับ งานบูรณะก็ทำมาได้ดีนะครับด้าม เป็นด้ามหวายนะครับก็บูรณะมา ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยละเอียดยิบ คือให้ดูนะว่า สีของฝัก กับ หวาย ตัดกันนะครับตัดกันค่อนข้างจะชัดเจนก็เป็นเทคนิคของสลานะครับของช่างที่เขาทำก็ ค่อนข้างจะมีจินตนาการแล้วก็เก่งนะมันทำให้ขับเส้นหวายออกมานะทำให้หวายเนี่ยคล้ายๆกับเป็นสีทองออกมาเลย นะครับในขณะที่ฝักเนี่ยสีเข้ม นะครับแล้วก็ เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของเขาครับก็ ทำออกมาแล้วก็สวยครับสวยงามลงตัว นะครับนี่ โอเค ไม่ได้บอกนะว่าเล่มนี้มันเป็นอุตรดิตถ์แต่ว่าก็ ผมจะตั้งตอนชื่อตอนนี้เอาไว้ว่ามันเป็นดาบปริศนาก็แล้วกันนะฮะ ก็ เอาเป็นว่า ไม่รู้ว่าจะตีความว่ามันเป็นดาบอะไรแต่รู้ว่าเป็นดาบเก่าก็แล้วกันนะครับ โอเคเพราะว่าเราก็ชอบดาบเก่าอยู่แล้วแล้วก็ ขอให้มันเป็นดาบเก่าแล้วก็ไม่ว่ากัน โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ ชมกันนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามค่อนข้างจะ เยอะแล้ว100 กว่าคนโอ้โหชื่นใจเลยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ